สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณเฟอร์ลี่นะฮะ เป็นพันธมิตรสีเขียวนะที่ฝั่งขวานะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ โซเวียตสีน้ำเงินนะฮะ เห็นแล้วรู้สึกขัดใจสุดๆเลยนะครับผม อ่า ซึ่งมีชื่อว่าคุณเทคนิคนะฮะ วงเล็บ ที เอ็ม ที เอ็ม นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นชื่อหรือเป็นชื่อ clan นะฮะ อ่า เรียกว่าคุณเทคนิคแล้วกันนะครับผม เป็นผู้เล่นเอ่อ เก่าแก่อยู่นะฮะ อ่า จริงๆ replay นี้เนี่ยเป็น replay จากเกมแข่งขันนะ แต่ว่ามันเป็นเกมแข่งขันที่เขาไม่จัดต่อแล้วนะฮะ เออ แล้วผมก็ลืมไปแล้วด้วยว่ามันชื่ออะไรนะ อืม แต่เอาเป็นว่าเราก็ดูกันเพื่อความเพลิดเพลินนะฮะ เป็นอีเวนต์ตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะฮะ ก็คือเป็น replay ที่ก็ ก็ตั้งแต่ปี สองพันเก้า นั่นแหละ <laughs> นะฮะ ย้อนวัยกันหน่อยนะฮะ ประมาณ สิบ กว่าปีก่อนนะฮะ ยังเปิดได้นะครับ เป็นอะไรที่ Amazing มากเลยนะ อ่า โอเค ตามนั้นนะครับ map Cabana Republic นะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินสร้างหมีออกมาก่อนเลยนะฮะ ส่งไป scout ส่งไปสกัดทหาร ทหารวิ่งเข้าตึก เรียบร้อยครับ ยิงหมีเลยนะฮะ จังหวะนี้เข้าไป ยังไงครับ โดนไปสองลูก สาม ออกมาตรงนี้โดนยิงอีก เอา ไม่ ไม่ ไม่ตาย โอ้โห แต่ว่าได้ทหารไปคนหนึ่งนะฮะ อื้อหือ ตบทีนี้พลิกคว่ำเลย อ้าว แล้วฝั่ง โอ้โห สีน้ำเงินทำไมคุณมาสร้างโรงไฟฟ้าไว้ไกลจังเนี่ย อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ แล้ว เอ็ม ซี วี อยู่ไหนอะย้ายขึ้นบกไม่ใช่ ย้ายขึ้นมาบนนี้ อ่า โอเค เอามากางบนนี้เพื่อสร้างโรงเก็บแร่นะฮะ มีอยู่เหตุผลเดียวนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่เป็นฝั่งที่คุมโซนได้เยอะกว่านะ มาณจุดนี้เลย <coughs> มาณจุดนี้เลยนะ แล้วตรงนี้ว่าไงครับ หมา อื้อหือ ทำสตันแล้วก็โดดใส่เลยฮะ เรียบร้อย อ่า แต่ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ มี production อยู่อย่างเดียวก็คือโรงทหารนะครับ แล้วตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะสร้างทหารเพิ่มได้นะครับ เพราะว่าเจอหมาของฝั่งสีเขียวดักรออยู่หน้าประตูนะครับ คือออกมาในโดนสวบแน่นอนนะฮะ โดดใส่เลยนะฮะ เรียบร้อย เอ่อ อาวุธประเภท melee ในเกมนี้นี่คือ damage มันเข้าเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ one hit kill นะ อืม โอเค ฝั่งสีน้ำเงินส่งหมีวิ่ง วิ่งอะไรล่ะ ว่ายน้ำเข้ามา เออ ณ จุดนี้เราก็จะมาเจอฐานใหญ่ตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีเขียวขยาย เอ่อ โรงเก็บแร่เพิ่มเติมณจุดนี้นะฮะ เอ๊ะ แต่ว่าเขาจะเล่นแบบไหนฮะ ไหนขอดูซิ อืม สนามบินยังไม่มาขายโรงทหารทิ้ง เจอนะครับ อื้อหือ แลกเลือดกัน โอ้โห โอเค อ่ะ ฝั่งสีเขียวยึดบ่อน้ำมันได้แล้วนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินว่าไงครับ โรงทหารเพิ่งมานะฮะ ณ จุดนี้แล้วยังไง อุ้ย สร้าง engineer ออกมา ว่าไงครับ Peacekeeper สกัดได้ไหม ได้อยู่นะครับ เรียบร้อยครับ เจอ stun ไป อื้อหือ แล้วก็สละชีพตัวเองนะฮะ โอ้ อย่างน้อยก็ทำหน้าที่ได้ดีนะฮะ เป็นการบังคับให้ฝั่งสีน้ำเงินต้องเสียตังค์อีก ห้าร้อย เพื่อสร้าง engineer คนใหม่นะ สรุปเสียไปทั้งหมด พันหนึ่ง อ่า รวมหมีด้วยตัวหนึ่งมัน เมื่อกี้ เออ ว่าแต่หมีเขาตัว ตัว ตัวเท่าไหร่หมี สองร้อยยี่สิบห้า อืม โอเค แล้วตอนนี้เรืออาคูล่ามาแล้วนะครับ จากฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้ scout เจอฐานลอยน้ำนะฮะ อ่า ก็เลยสร้างเรืออาคูล่าออกมาเพื่อทำการ harass economic ณจุดนี้นะ แต่ว่ามันจะเป็นยังไงเราก็มาดูกันต่อไปนะฮะ อืม ซึ่งตอนนี้ที่แน่ๆฝั่งสีเขียวเนี่ย อู้เอา เอ็ม ซี วี มากางอัดหน้าบ้านอย่างนี้เลยนะฮะ ว้าว แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาไม่สนใจนะ สีน้ำเงินนี่เหมือนกับว่าจะมาเร่งขยายฐานณจุดนี้นะ ตรงนี้มีหมาลอยน้ำสกัดไว้ด้วยนะฮะ ไม่ให้สร้างโรงเก็บแร่ได้นะฮะ เออ พูดถึงแล้ว เอ็ม ซี วี อยู่ไหน อยู่นี่นะครับ โอ้ เอ็ม ซี วี Rush ด้วยกันทั้งคู่เลยนะ ดูทรงแล้วตานี้นะครับ ตรงนี้ไว้ครับ เรืออาคูล่าเดินทางมาถึงแล้วนะฮะ ยิงอัดเข้าไปทำให้ฝั่งสีเขียวต้องยุบโรงเก็บแร่หนีเลยนะฮะ อืม คือยังไงก็แตกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขายทิ้งเลยก็ดีกว่านะฮะ โอเค Prospector ขึ้นบกได้อย่างปลอดภัยมั้ง <laughs> นะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีเขียวไว้นะครับ สร้างป้อมสร้างโรงทหารนะครับ อื้อหือ ป้อมยิงจรวด แต่ว่า damage เข้าพวกทหารราบนี่เยอะอยู่นะ อย่างที่เห็นนะครับ ยิงหมีแป๊บเดียวแตกนะฮะ ตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินสร้าง Tesla Coil ขึ้นมาคุ้มกันบ้านตัวเองนะครับผม โอ้โห แล้วสร้างไว้อย่างนี้มันจะมีอะไรเข้ามาให้ได้ยิงไหมฮะ Flak Cannon Flak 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 Cannon คุณสร้างทำไม อ๋อ โอเค จริงๆเหมือนว่าสร้างเผื่อไว้นะฮะ แต่ว่ายังไม่ได้เห็นว่าเขาเล่นสนามบินตรงนี้นะ เออ ใช่ไหมเอ่ย เทคนิคอาจยังไม่เห็นนะว่ามีสนามบิน แต่ว่าสร้างป้อมสอยไว้รอก่อนนะ โอเค ตอนนี้ฝั่งสีเขียวก็ค่อยๆคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้ทหารแจ๊บคุณคิดจะเปิดเลเซอร์สแปมจรวดอัดจังหวะนี้มันไม่ได้อยู่แล้วครับผม หมีเขาเยอะขนาดนี้นะฮะ อื้อหือ ยังไงก็ไม่ไหวนะ ตรงนี้ว่าไงครับ เรืออาคูล่ายังอยู่นะฮะ ท่าเรือโรงไฟฟ้า โอ้โห เป็นเงาที่ทอดยาวมาก โอเค ตรงนี้นะ ฝั่งสีน้ำเงินเขาจะเล่นอย่างไร เขาเล่นโดยการใช้ อือหือ เอ็ม ซี วี มากางตรงนี้แล้วก็สร้าง Tesla Coil เลยนะครับ Tesla Coil นี่เป็นป้อมที่สามารถยิงผ่านกำแพงได้นะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ โอ้โห ทำให้ฝั่งสีเขียวต้องยุบโรงเก็บแร่ทิ้งสองที่นี้เลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ว่าไง โรงเก็บแร่ตัดสินใจแปลงร่างเป็น Command Hub นะฮะ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับผม จะได้สร้างโรงเก็บแร่ใหม่ตรงนี้นะฮะ แต่ว่าฝั่งสีเขียวนี้เขาไม่มีโรงเก็บแร่นะ จังหวะนี้ อ่า มีแต่บ่อน้ำมันนะฮะ อืม ก็เลยต้องใช้วิธีการสร้างป้อมขึ้นมานะฮะ โอ้โห เอาแบบนี้เลยนะครับ ยิงอัดเข้าไปเลยนะฮะ กระแสไฟฟ้า อื้อหือ แล้วมันยิงไกลกว่าป้อมอันนี้นะ เอ่อ อะไรนะ missile turret ใช่ปะอ๋อ multi-gunner turret ขอ ขอ ขออภัยฮะ พูดผิด <laughs> ลืม อ่าแล้วตรงนี้ยังไง อือหือ ฐาน Javelin มาจากไหนครับเยอะแยะ โอ้โห ตรงนี้ชี้เป้าสแปมจรวดอัดเข้าไปนะครับ รถเก็บแร่ก็โดนด้วยนะฮะ อือหือ แล้วสุดท้ายรถเก็บแร่ก็บึ้ม โรงเก็บแร่ก็บึ้มตามไปนะฮะ ตูมเรียบร้อยครับผม ไม่รอดนะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินตรงนี้ยังไงครับ เจอ Vindicator แล้วนะฮะ มาแล้วครับผม ทิ้งระเบิดใส่ Bullfrog แตกไปหนึ่งคันนะฮะ โอ้โห นี่คือข้อดีของการสร้างป้อม Flak Cannon อ้าว เอานึกว่าสร้างเสร็จแล้ว หรือยังไง หรือว่าโดนทำลาย ไม่น่าใช่นะฮะ อันนี้น่าจะกด cancel แล้วก็สร้างใหม่นะ อืม แต่ประเด็นคือสีเขียวเข้ามาจ่อหน้าบ้านอย่างนี้ละ สีน้ำเงินเขาจะเล่นยังไงอะ อาจจะต้องเล่น Stingray นะ ดูทรงแล้ว ตอนนี้ Tesla Coil ยังอยู่ เอ็ม ซี วี ไปไหนแล้วครับ ฝั่งสีน้ำเงินไม่เห็นนะฮะ อ่า อยู่นี่นะครับ นี่นี่อยู่นี่ แล้วเขาสร้างอะไรอะ โรงทหาร Barracks นะฮะ อืม แล้วยังไงต่อครับ อาจจะแบบเป็น Engineer ออกมาแล้วยึดโรงไฟฟ้าตรงนี้ก็ได้เนาะ <laughs> คิดว่าไม่น่าใช่ Conscript โอ้ Flak Trooper นะฮะ โอเค เอามายิงอย่างนี้เลยนะฮะ อือหือ สีเขียวเห็นทันนะฮะ ขายทิ้งเลยนะครับ ได้ Peacekeeper ออกมานะครับ เป่าระยะประชิดอีกนะฮะ อือหือ อย่างนี้นะครับ ข้อดี โอ้โห แล้วตรงนี้มาทิ้งระเบิดใส่ฝั่งสีน้ำเงินขายทิ้งได้ทันนะฮะ ได้ตังคืนมาร้อยบาท แล้วตรงนี้สีน้ำเงินตัดสินใจสร้าง Battle Lab เลยนะครับผม โอ้โห คุณจะขึ้น tier สามเลยนะฮะ คิดว่า tier หนึ่ง tier สองน่าจะเอาไม่อยู่นะฮะ อืม ส่วนตรงนี้โรงเก็บแร่ก็ชิวๆเลยนะฮะ Oil Refinery ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเขียว ยังไงครับ Vindicator สี่ลำเลยนะฮะ กดสร้างอะไรอยู่ครับเนี่ย น่าจะโรงไฟฟ้านะ ไหม ไม่ทราบไม่รู้ แต่ว่าที่แน่ๆนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงิน เอ็ม ซี วี ก็ยังอยู่นะครับ เอามาไล่เหยียบรถเก็บแร่นะฮะ รถเก็บแร่ โอ้โห มุม มันไม่ได้นะครับ โอ้โห คุณเคลื่อนที่อย่างนั้นยังไงก็โดนเหยียบอยู่แล้วนะครับ โอเค กลางเลยครับ เป็น construction yard เลยนะครับ แล้วตรงนี้สร้าง Tesla Coil ขึ้นมาด้วย ฝั่งสีเขียวเห็นทันนะฮะ ส่ง Vindicator มานะครับ ยังไงครับ คุณจะปล่อยให้เขาสร้างเสร็จเลยเหรอ อย่างนะฮะ โอ้โห ดูเชิงอยู่ โอเค ฝั่งสีน้ำเงินตัดสินใจกลางอีกรอบนะฮะ ตรงนี้ Command Hub กำลังมาอีกที่หนึ่งนะฮะ ยังไงล่ะครับ ฝั่งสีเขียวจังหวะนี้สร้างป้อมขึ้นมายิงเข้าไปเลยนะฮะ อือหือ แล้ว Tesla Coil มันจะเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งสีเขียว ฮัลโหล สีเขียวเขาชื่ออะไรนะ สีเขียว เฟอร์กลี่นะฮะ อือหือ โอเค ฝั่งสีน้ำเงินตัดสินใจ cancel ทิ้งนะครับ แล้วตรงนี้ Vindicator ได้ทิ้ง bomb ลงไปหา เอ็ม ซี วี แล้วประเด็นคือ เอ็ม ซี วี มันเหยียบสิ่งก่อสร้างอย่างป้อมปืนอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ อ่า โอเค ฝั่งสีเขียวตัดสินใจขาย Command Hub ทิ้งเลยนะฮะ ได้ Peacekeeper มาคนหนึ่งแล้ว เอ็ม ซี วี สีน้ำเงินก็บึ้มไปแล้วนะฮะ ไม่รอดสิครับ ถ้าคุณทำอย่างนี้นะฮะ รอดได้ก็แปลกนะครับผม เจอ Vindicator เข้าไปตั้งเยอะขนาดนี้นะฮะ โอเค ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ สร้างนาตาชามาแล้วนะครับ unit คอมมานโดของฝั่งโซเวียตนะฮะ นานๆจะได้เห็นสักทีนะครับผม และตรงนี้เครื่องยิงจรวด วี สี่ ก็มาแล้วด้วยนะฮะ unit โจมตีระยะไกลของฝั่งโซเวียตนะฮะ Siege Unit นะครับ ยิงไกลมากนะ ไกลจริงๆนะครับ ตรงนี้ยิงใส่ป้อมก่อนเลยนะฮะ ลงไปแล้วลูกหนึ่งนะฮะ ยังไงครับ ขายทิ้งนะฮะ อือหือ โอเค ให้ดูสิ บนน้ำก็มีเรือ Dreadnought มาแล้วนะฮะ โอ้โห เรือ tier สามนะฮะ ของฝั่งโซเวียตนะครับ ยิงจรวดสามลูกนะฮะ ในเกมภาคนี้ ตอนนี้ว่าไงครับ เอ็ม ซี วี โดนยิง อือหือ ทางเลเซอร์ทางนู้นนั้นนี่พับเก็บเลยนะครับ เรียบร้อยครับ อือหือ Vindicator เข้ามาทิ้งระเบิดใส่ อู้ นาตาชาหนีเข้ารถได้ทันนะฮะ อือหือ จังหวะนี้แล้วไงครับ Vindicator ร่วงไปสองนะครับผม โอ้โห แล้วตรงนี้ วี สี่ ก็ยังยิงอยู่นะฮะ โดนไปได้ อือหือ เรียบร้อย อ้าว จบเกม โอ้โห เออ ถ้าให้ผมเดานะ ผมเดาว่าฝั่งสีน้ำเงินชนะนะฮะ เพราะฉะนั้นชัยชนะก็เลยตกเป็นของคุณเทคนิคฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ เพราะดูทรงแล้วคุณเฟอร์กลี่ฝั่งสีเขียวน่าจะกันไม่อยู่แล้วนะ เพราะว่า unit นี่ร่อยหรอเหลือเกินนะฮะ โอ้โห แล้วประเด็นคือฝั่งสีน้ำเงินคุณเทคนิคเขาขึ้น tier สามแล้วด้วยนะฮะ ยังก็ไม่ไหวนะฮะ ทรัพยากรนี่ก็เยอะมากเลยนะ โอ้โห สิ่งก่อสร้างก็ประมาณนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ